เควันนี้เราจะมาดูกันว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านเราเตอร์โดยตรง นะครับกับผ่าน Repeater ความเร็ว มันจะลดลงจริงหรือไม่นะครับโดยตัว ตัว ดี อาร์ ศูนย์ ห้า แอล เนี่ยเป็นเราเตอร์ตรงที่ต่อกับ เอฟ ที ที เอช นะครับส่วน ดี อาร์ หกหนึ่งห้า ตอนนี้ทำตัวเป็น Repeater นะครับซึ่งต่ออยู่กับเราเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งปกติตามทฤษฎีเนี่ย มันจะใช้ความเร็วนะครับในการคุยกับเราเตอร์หลักและคุยกับตัวอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อนะครับมันเลยให้ทำให้ความเร็วเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่า ตอนนี้เราต่ออะไรอยู่นะครับเราดูที่ setting จะเห็นว่ามีเราเตอร์อยู่สองตัวนะครับตัวหนึ่งเป็น นะครับตัวเราเตอร์หลักที่ต่ออยู่กับ อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ เอฟ ที ที เอช นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Repeater นะครับตอนนี้เราต่ออยู่กับตัวหลักนะครับมาดูความเร็วที่ได้นะครับผมจะใช้ Speed Test นะครับ Speed Test โอเคใช้ตัว Speed Smart ก็ได้นะครับ เราเริ่มทดสอบ นะครับเริ่มทดสอบ นะครับ นะครับจะเห็นว่าความเร็วดาวน์โหลดตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดจุดหกสอง เมกะบิต per second นะครับ ส่วนอัปโหลดได้ เก้าจุดเก้าเจ็ด เมกะบิต per second นะครับผมจะเปลี่ยนมาเชื่อมต่อโดยใช้ตัว Repeater นะครับก็มาที่ setting ผมต่อกับตัว Repeater นะครับซึ่งผมได้ตั้งค่าไว้แล้ว ต่อแล้วนะครับ ก็มาดู Speed Test นะครับ ใช้ตัวเดิมนะครับ ผมเริ่ม Speed Test อ่ามันยังไม่ต่อ โอเคเริ่มแล้วนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นว่าความเร็วลดลงนะครับเหลือ เจ็ดจุดหกสาม เมกะบิต per second นะครับในฝั่งดาวน์โหลด นะครับ แต่ฝั่งอัปโหลดใกล้เคียงเดิมนะครับ แปดจุดเก้าเก้า เมกะบิต per second นะครับ